สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามเลย มหาเทเล ประมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ก้มลงครับ
อหังขมามิตยาหิปิเมกมิตบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเปจะปมัตติตวาปัสสะโสนปมัสสติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมายทัปปปังกตังกัมมังกุลสเลนะปะหิยติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมาอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจาจิโนจัตตาโลธรรมาวทานติ อายุวันโนสุขังภะลัง ในนาม วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันเกิดที่แท้จริงของหลวงปู่ เมื่อวานนี้เป็นวันรวมแต่ไปทำพิธีกรรมสวดมนต์ไหว้พระอะไรเยอะแยะหน้าที่ของพระสงฆ์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นยังเปิดโอกาสให้ ฆราวาสญาติโยมผู้มาที่หลังอาจจะมาทันบ้างไม่ทันบ้างก็เลย สรุปให้เป็นวาระสุดท้าย ได้สัมมาคารวะขออภัยขอโทษก่อนที่จะสงน้ำ เพื่อไม่ให้เป็นบาป นั่นสังรวมกายวาจาใจล่วงเกินสิ่งใด กายวาจาใจหลวงปู่ก็ให้อภัยทุกผู้ทุกคนทุกท่าน พลังของจิตใจ ออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละครั้งนี้เพื่อ อะไรให้พรหรืออนุโมทนาแสดงมุทิตาให้สุขภาพพลานามัยหลวงปู่ เข้มแข็งเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลาน ทั่วกาลนานเป็นหมื่นหมื่นปี เวลาสรงน้ำก็ให้เป็นระเบียบเจ้าหน้าที่จัดให้เข้าทางหนึ่งให้ออกทางหนึ่งก็ค่อยๆออกไปเรื่อยๆเพื่อจะไม่ได้แออัดกันโดยเฉพาะการงานทุกวันนี้ส่งไปทางเมืองนอกที่ไหนที่ไหนก็ดูไปหมด พิธีงานหลวงปู่เรียบร้อย ชมเชยถ้าพิธีหลวงปู่ไม่เรียบร้อย ตำหนิแล้ว นั่นเพราะฉะนั้นคำนึงถึงความ เรียบร้อยราบรื่นดีงาม วัฒนธรรมของชาวไทยของชาวพุทธโดยเฉพาะชาวพุทธ อยากให้เข้าใจจุดนี้แหละเคารพนอบน้อมด้วยกายวาจา กายก็เคารพนอบน้อมวาจาก็นิ่ง จิตใจก็ระลึกให้สงบให้มีหลวงปู่อธิษฐานในใจของเราแหละจนกับสงน้ำเสร็จก็ออกไปนั่นแหละจึง ให้หาย จึงหยุดการแผ่เมตตาให้หลวงปู่แข็งแรงทุกคนทุกคนเห็นไหมล่ะกี่ดวงใจพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามา นั่นแหละอยากให้เน้นหนักความสงบเพราะอันดับต่อไปจะไม่มีอะไร ฮะถ้ามีของที่ระลึกของชำร่วยใครอยากบริจาคเพิ่มอีกทางโน้นก็พร้อมแล้ว ถ้าไม่ได้เห็นตู้ไม่ได้เห็นผู้ บริจาคทานก็ตรงโน้นก็ได้ บริจาคอีก เจ้าหน้าที่สิ่งใดที่มีสิ่งของ เมื่อวานนี้ทางโคราชก็ ให้มาอยู่หลายกำลังอยู่นะ รูปพระผง เอาไปแล้วไปที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชาได้รับไปแล้วก็ถือว่า นั่นน่ะรักษาธาตุขันธ์ของหลวงปู่น้ำใจของหลวงปู่แจกให้แล้วอย่าถือว่าเป็นของเล็กน้อยของนั่นไม่ดีของนี่ไม่ดี อะไรก็ดีหมดพูดไล่เป็นผี นั่นพูดดีก็เป็นเทวดาแล้วว่าของดีของดีของปู่แล้วก็ดีไปหมดนั่นแหละฮะฝากไว้ข้อสุดท้ายแค่นี้ต่อไปก็เสียงก็จะปิด
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับน้ำขวดที่ท่านเอามา ส่งหลวงปู่นะครับส่งต่อด้วยนะครับเทลงนิดนึงแล้วก็ส่งต่อนะครับ อย่าเทหมดนะครับ เพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำดื่มนะครับ เรามาส่งหลวงปู่ด้วยหัวใจนะครับ เรามาแผ่บุญกุศลมาน้อมนำจิตน้อมนำใจเพื่อให้ธาตุขันธ์ของหลวงปู่มีความแข็งแรงเรากระทำด้วยใจนะครับ น้ำคือการแสดงออกน้ำที่หลั่งลงไปก็เปรียบเสมือนน้ำใจของพวกเราที่จะหลั่งอวยพรให้หลวงปู่ อย่าเทหมดนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับมาทาง ชิดขอบนะครับชิดขอบราวเหล็กนะครับ และคนที่ออกไปออกตรงกลางนะครับอย่าเดินมาตรงกลางครับอย่าเดินมาตรงกลาง ครับ พอท่านเดินออกส่งน้ำต่อนะครับส่งน้ำต่อ ส่วนท่านใดที่อยากจะบูชาคุณของครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่เมตตา ได้มอบของชำร่วยแทนใจนะครับ ที่หลวงปู่ตั้งใจนะครับนำมามอบให้ลูกศิษย์ นะครับ ท่านสามารถที่จะรับได้อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอกนะครับมีครูบาอาจารย์ แจกให้อยู่ด้านนอกนะครับส่วนที่จะบูชาคุณก็แล้วแต่นะครับพวกเราจะบูชาคุณท่าน ตลอดระยะเวลานะครับ18 วัน ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้จัดงานมุทิตาสักการะ นะครับก็มีพี่น้องญาติธรรมมาร่วมนะครับ บูชา มุทิตาเพื่อให้ธาตุขันธ์ของหลวงปู่แข็งแรง ครับไม่ว่าจะเป็นการมาบวชนะครับบวชพระ บวชชีบวชเณร บวชแม่ขาว เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับสืบธาตุขันธ์ให้หลวงปู่มีความแข็งแรงมาบริจาค ไถ่ชีวิตโคกระบือ นะครับ มีมาบริจาคทรัพย์ปัจจัยทั้งแรงกายแรงสติปัญญาที่พวกเราน้อมบูชาคุณของครูบาอาจารย์นะครับเพื่อให้หลวงปู่ ได้มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงนั้นนับว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ที่มีต่อองค์ท่านอย่างแท้จริง วันนี้หลายร้อยดวงใจนะครับหลายร้อยดวงจิตได้มาหล่อหลอมเพื่อให้ หลวงปู่นะครับมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง นะครับ ครับอธิษฐานจิตเลยนะครับน้ำที่เราส่งลงไปนะครับ เราอธิษฐานจิตนะครับส่งบุญส่งกุศลน้อมบูชาคุณให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง นะครับบุญกุศลที่ท่านมาทำโรงทานมาบริจาคปัจจัยบริจาคทรัพย์ เพื่อสืบสานต่อ ธาตุขันธ์ของหลวงปู่นั้นหลวงปู่เป็นผู้นำบุญเป็นผู้สืบสานพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ ท่านมีโครงการใหญ่โครงการยุวพุทธมามกะนะครับหล่อหลอมดวงจิตดวงใจให้กับเยาวชน เพื่อเป็นลูกเป็นหลานของหลวงปู่หลวงปู่มีลูกหลานเยอะแยะเลยนะครับ เราบริจาคปัจจัยมานี้หลวงปู่ก็นำไปสงเคราะห์นำไปช่วยเหลือ ลูกหลานบุตรธิดาของพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมนี้อีกมากมายนะครับ ตรงกลางอย่า ตรงกลางเว้นระยะไว้หน่อยนะครับพื้นที่ตรงกลางนะครับเราเดินชิดด้านขอบราวเหล็กนะครับ จะได้ไม่เบียดกัน
ขายคนละทางคนไม่ได้ออกมาไม่
<laughs> ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกข นิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแล ควรให้เจริญขึ้น ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิกันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกข นิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแล อันเราได้เจริญแล้ว ยาวกีวันจะ เม ภิกขเว อิเมสุจัตุสุ อริยสัจเจสุ เอวังติปริวัตตัง ทวาทสาการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นาสุวิสุทธังอโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงแล้วอย่างไร ในอริย
สัจสี่เหล่านี้ของเราซึ่งมีรอบสามมีอาการ12อย่างนี้ยังไม่หมดจดดีแล้ว เนวะตาวาหัง ภิกขเว สัพเทวเกโลเก สมารเก สัพพมเก สัสสมณะ พรามณิยา ปชายะสเทวมนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะยืนยันตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ชอบ ไม่มีความตรัสรู้อื่นจะยิ่งกว่าในโลก เป็นไปกับด้วยเทวดามารพรหม ในหมู่สัตว์ทั้งสามณพราหมณ์เทวดามนุษย์ไม่ได้เพียงนั้น ยะโตจะโคเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวารสาคารังยถาภูตังญาณทัสนัง สุวิสุทธังอโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เมื่อใด แลปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงแล้วอย่างไร ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเราซึ่งมีรอบสามมีอาการ12อย่างนี้หมดจดดีแล้ว อัฏฐาหังภิกขเว สัทเทวเก โลเกสมารเก สัพพมเก สัสสมณพรามณิยาปชายะสัทเทวมนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นเรายืนยันตนได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ชอบ ไม่มีความตรัสรู้อื่นจะยิ่งกว่าในโลก เป็นไปกับด้วยเทวดามาร ในหมู่สัตว์ทั้งสมณพราหมณ์เทวดามนุษย์ ญาณัญจะ ปานาเมทัสสนังอุทปาทิ ก็แลปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา อาคุปตา เมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติ ว่าความพ้นวิเศษของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นที่สุดแล้ว บัดนี้ไม่มีความเกิดอีก อิธรรมโอจะภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้ แล้ว อัตตมนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุ พระภิกษุปัญจวัคคีย์ก็มีใจยินดี เพลินภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อิมัสมิงจะปานะ เวยากระนัสมิง ปัญญมาเน ก็แลเมื่อเวยากรนี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอยู่ อายัสสมโต โกณฑัญญสะวิระชังวินัมมลัง ธรรมจักขุงอุทปาทิ จักสุในธรรมอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระผู้มีอายุโกณฑัญญา ยังกินจิสมุทยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมันติ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีอันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงนั้นมีอันดับไปเป็นธรรมดา ปะวัตติเต จะภะคะวตาธัมมจักเต ก็ครั้นเมื่อธรรมจักร อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เป็นไปแล้ว ภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เหล่าภูมิเทวดาก็ยังเสียง ให้บรรลือลั่น เอตัมภควตา ภาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตังอปะติวัตติยัง สมเนนะ วะพรามเนนะ วะเทเวนะวะมาเรนะ วะพรัมมุนา วะเก นะจิวะโลกัสสมิงติ ว่านั่นจักคือธรรมไม่มีจักอื่นสู้ได้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นไปแล้วในป่า อิสิปตนะ มฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี อันสมณพราหมณ์เทวดา มารพรหม และใครๆในโลกยังไม่ให้เป็นไปได้แล้วดังนี้ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จาตุมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้นจาตุมมหาราช ได้ฟังเสียงของเทพเจ้า เหล่าภูมิเทวดา แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่น จาตุมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตตวาตาวติงสา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้นดาวดึงส์ ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นจาตุมหาราช แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่น ตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตตวายามา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้นยามา ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่น ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิต ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นยามา แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่น ตุสิตานัง เทวานังสัทธังสุตตวา นิมนารตี เทวาสัทธมนุสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดี ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิต แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลาน นิมมานรตินัง เทวานังสัทธังสุตตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวาสัทธมนุสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าชั้น ปรนิมมิตวสวัตดี ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดี แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลาน ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานังสัทธังสุตตวา พรหมกายิกา เทวาสัทธมนุสาเวสุง เทพเจ้าเหล่าใด ที่เกิดในหมู่พรหม ได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นปรนิมมิตวสวัตดี แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลาน เอตัมภควตา ภารณสิยัง อิสิปตเน มิคทาเย